มาดูการบีบลูกชิ้นนะครับ อันนี้บีบสดนะครับ เป็นทำจากปลาสดนะครับ เราเพิ่งบดแล้วก็เพิ่งนวดเสร็จนะครับ ก็มาบีบให้ชมนะครับ ว่าปลาสดๆเนี่ยหน้าตาเป็นไง เนื้อปลาเป็นยังไง ปลาที่ไม่ใส่แป้งอะครับ หน้าตาเป็นยังไง ก็ใช้ปลา3ชนิดนะครับ มาทำนะครับ ที่เคยพูดจากคลิปที่แล้วๆมานะครับ ก็ให้มาดูกันชัดๆนะครับ ลูกชิ้นบีบมือเนี่ย ลูกชิ้นทำสดเนี่ย จริงๆมันบีบเครื่องก็ได้นะครับ บีบมือก็ได้ แต่ลูกชิ้นสดเนี่ยคือมันก็ทำได้หลายแบบนะครับ แต่คืออันนี้คือเป็นสูตรที่ร้านนะครับ ไม่มีแป้งนะครับ ไม่มีสารเหนียว ไม่มีอะไรทั้งนั้น คือปลาล้วนๆนะครับ ก็ดูจากตามคลิปที่เคยลงไปหลายสิบคลิปนะครับ ก็ คือเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าครับ ถ้าเราอยากให้ลูกค้าทานของอร่อย สุขภาพดีมีอนามัยเราก็ต้องใช้ของดีนะครับ ก็แวะมาทานกันได้นะครับ